เดี๋ยวเที่ยวนี้คลิปสั้นๆครับนี่ ดูครับแกจะขึ้นเกียร์ไหน เมื่อกี้แกขึ้นเกียร์สองครับถอยลงสองรอบครับขึ้นไม่ไหว ดูครับเที่ยวนี้แกจะ ขึ้นเกียร์ไหนครับนี่ รอชมครับนี่ เที่ยวเมื่อกี้ใส่เยอะครับ ตอนนี้ใส่น้อย รอบนี้น่าจะพ้นครับนี่ โอ้รอบนี้พ้นครับนี่ ใส่น้อยครับรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูรอบหน้าครับนี่ ทางชันมากครับนี่ อากาศร้อนครับข้างนอกเนาะ ถ่ายข้างในรถนี่แหละครับ ตั้งแต่ผมเกียร์สองก็ยังเกือบจะไม่รอดเลยครับนี่ ผมใส่ขึ้นแต่เกียร์หนึ่งครับผมลองขึ้นสองแล้วไม่ work ครับ แมคโครกับบ้าที่ดีบุครับร่างเขียวก็ใส่หลายร่างเขียวก็ใส่หน่อย ขึ้นเกียร์หนึ่งไปดีกว่าครับนี่ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ที่ลงเราก็ไม่ได้ไปเทไกลครับนี่ขึ้นไปนี่ก็ ลงต้นไม้ครับอ่ะเทที่เทครับ นี่ครับถ้าถ้าใส่เกียร์สองมันจะมาหมดกำลังช่วงนี้แหละครับนี่ช่วงนี้เลยนี่ อ่ะเดี๋ยวรอชมรถเซเว่นรอบหน้าครับผม ทีมงานเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ งาน เหลือแค่ดินตรงนี้แหละครับนี่ แค่หน้าเอ่อแมคโครไปหาฝั่งครับนี่ตัวนั้นก็ ให้เขาช่วยเนาะเพราะว่า ของเราคิวเยอะครับทางนู้นคิวลมหลายครับผม ของเรามีแต่เอาดินออกครับ ตรงนู้นเขาออกนิดเดียวก็หมดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ถ่ายอยู่หน้ารถครับนี่ ตอนนี้ทีมงานเราย้ายแมคโครออกไปสองตัวครับ เหลือไว้ตัวเดียวครับนี่เก็บฝั่ง คันนั้นก็ ขีดสิบไปเอ่อทำชั่วโมงครับงานชั่วโมงเนาะย้ายไปได้วันหนึ่งแล้วครับ ย้ายออกได้วันหนึ่งสองวันแล้วครับนี่ อ่ะ รอบนี้ใส่น้อยครับ บางทีก็ใส่เสมอจงอางไปครับ แมคโครเนี่ยไม่รู้ คิดยังไง เดี๋ยวให้ดูช็อตเด็ดรถเซเว่นครับนี่ รอบนี้ ถ้าใส่เยอะ ดูครับแกจะลองรถหรือเปล่า เราจะแกจะใส่เกียร์สองหรือเปล่า <laughs> เอา ให้มันไทยดันก่อนครับเราค่อยถอยไป ให้เขาแต่งรูปให้เสมอกับเราครับเราถึงจะได้ คล่องๆครับรถจะได้ไม่โยกเนาะ ทีมนี้ก็เก็บฝั่งนะครับนี่เก็บฝั่งเก็บ slope ครับนี่ ทำงานเอ่อสามทีมครับอยู่นี้เนาะ แบ่งล็อกครับ แต่ว่าทีมเขาทำงานเอ่อเขาแบ่งครึ่งกันครับนะสองบริษัทนั้น สองทีมงาน ของเราไม่ไม่ได้แบ่งครับ เอาขอตัวไปใส่ดินก่อนนะครับผม เอา ดูรถเซเว่นครับนี่จะขึ้นไหวไหมรอบนี้ ไปแล้วครับ ขึ้นเกียร์สองไปแล้วครับ โอ้รอดครับนี่ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเนาะ ผมก็อาจไม่ได้ลงไปถ่ายคลิปเหมือน ช่องดังๆเขาหรอกครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็ต้องหาเงินส่งงวดครับนี่ เดือนละสองหมื่นห้าครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปยืนถ่ายให้ชมเนาะ ก็อาจจะเก็บช็อตเด็ดเล็กๆน้อยๆให้ชมบ้างครับผม เป็นบางเวลาเนาะ เดี๋ยวขอตัวขี่เที่ยวกันครับเดี๋ยวหลง นี่ก็มาวิ่งด้วยกันหกคันครับนี่ ผมว่าสามคันพอดีแล้วครับนี่ พอดีมาเสริมทัพอีกก่อนจะเที่ยงอีกสามคันครับมาเพิ่ม กะว่าจะฟันดิบสักหน่อยครับดิบดิบดิบ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ